สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชม Fluk ni Gamer Channel นะครับ ถ้าภาพกระตุกอะไรไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมนะฮะตอนที่1ตอนที่ผมไม่ได้สร้างบ้านอะ โอเคมาเลย โอ้กระตุกนะเนี่ย ภาคใหม่ โอเค ตอนที่อ่านมันจะกระตุกนะครับ แต่ตอนที่ไม่อ่านอะ แม่งไม่กระตุกอะไรเลยครับ เฮ้ย ไม่มีจริง ฉันบอกแล้วว่างั้นอะโอ้วัตเตอร์ คี อันนี้อะไรอะมันจะสว่าง มันก็สว่างเท่ากันไม่ใช่เหรอวะ ภาพมันกระตุกนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะฮะ ขออภัยเป็นอย่างสูง เฮ้ย เสียงวัว ตก ผมก็ต้องขออภัยนะครับเพราะภาพมันกระตุกจริงๆครับ ตอนที่ผมรีวิวทิ้ง คลิปไว้ให้นะฮะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ถ้าใครอยากดูก็เข้าไปดูได้นะ ถ้าใครอยากลองเล่นนะ ไอ้เจ้าอีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นี่ว่าโหหาตั้งนานนะมึงอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเคกลับมาละ โอ้โห โอเคนะครับ ป่า ทิ้งกันต่อ เดี๋ยวเอาฐานด้วยเราฐานก็จะหมดแล้วหรือเปล่า อู้กระตุกมาก อู้ค้าง เป็นอย่างนี้เลยหรือ โอ้ กระตุกมาก โอเค โคตรกระตุกเลยครับ จริงว่าแม่งโคตรกระตุกอะ เสียงนี้ชัวร์ป้าบ เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย อ๋อโอเค เมื่อกี้ได้ยินเสียงเอ็น อ๋อกดปิดนะ โอเค แป๊บนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่เสียงอะไร โทรศัพท์ไม่ได้ตกนะ เอามาสักประมาณ3 อัน เพราะเหล็กเราหมดละ พี่ไปดูก่อนว่ามืดหรือยังนะครับ มืดแล้วนอนเถอะ ผมไม่ได้เสกอะไรเลยนะครับอย่างนี้เล่นแบบสดๆร้อนๆเลยนะ เล่นแบบสดๆเลยนะครับตอนนี้ ผมเล่นแบบสดๆจริงๆนะครับ พอเสร็จยัง ไม่มีอันเนี้ย กินก่อน งั้นเราไปตกปลากันเถอะ เสียงสไปดี้แม่งโคตรแปลกนะฮะ เสียงมันจะเหมือนเกิดอะไรสักอย่างเนี่ย เสียงแม่งโคตรสยองอะ น่ารำคาญมากเลยเสียงแม่งอะ เดินผิดทางครับ โอเค มาถึงแล้ว ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเนาะ โอเค ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเบาเสียงมาหน่อยนึง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใช้เวลานานชิบหายเลยฮะการตกปลาเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ กว่าจะตกปลาได้ตัวหนึ่งนี่แม่งโคตรยากเลยนะครับ จะตกได้มา10ตัวหรือเปล่า 1 ถึง 5อ่ะหรือไม่ก็ถึง10อ่ะก็ยังดีนะ ได้5ตัวก็ดี เอ้ยวางผิด ตอนนี้ได้2ตัวแล้ว ลืมดู ความพยายามมาเยือนอีกแล้วครับ ความช้ามาเยือนฮะ ได้2ตัวแล้ว คลิปนี้จะตกปลาได้กี่ตัว3ตัวนะครับตอนนี้ เอามาเอามา4ตัวแล้วนะครับ เพิ่มเสียงให้ดีกว่าโอเคสุดไปเลย อือฮะ4 5แล้วครับ จะตกปลาได้กี่ตัว เฮ้ยเสียงอะไร ใครมันตกน้ำวะ เมื่อกี้ใครตกน้ำ เมื่อกี้ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ เมื่อกี้ใครเหมือนมันตกน้ำขึ้นมา ตกน้ำเลยนะครับ ไม่มืดยังฮะ แบบนี้มันไม่มีอ่ะ ไม่มีจริงๆอ่ะ เจโอ้ย6เมื่อกี้ภาพค้าง เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย แดกทีกลัวตายว่ะ ลองกินไหมครับ สาธิตการกินปลาปักเป้า แหลกมาก อู้ ไอ้เย็ดเป็ด ตายตายไม่ตายก็ไม่เหลือแล้วว่ะ ไม่ตายว่ะ ไม่น่าแดกไปเลย ผมขอบอกนะฮะห้ามกินปลาปักเป้า จังหวะนี้ บอกไปแล้วหลอดอาหารแม่งก็ไม่เพิ่มด้วยนะครับ แดกทีตายชัวร์ป้าบ ตาย ไม่น่าเลยเลย ปลาปักเป้าห้ามบันไดแดก กินนะฮะผมจะพูดกินฮะ จะได้ปลา10ตัวไหม อ๋อ เฮ้ยเสียงนั้นอีกแล้วอะ เสียงเป็นคนตกน้ำไง ไม่ให้ปลา มึงให้อันนี้มาทำแปะดูแหน่วะเนี่ย มึงไม่เอาชุดก่อนมาให้กูเลยอะ อย่างนั้นอะ มีการตกปลาแล้วได้ไอ้นี่ด้วยเหรอ จะได้ปลาครบ10ตัวไหมเนี่ย เสียงอะไรอีกแล้วมาจากไหนวะ เฮ้ย โอ้ยช่างแม่งแล้วกูจะกินปลาทำไมเนี่ย มานั่งรอนะครับ เร็ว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  ปลาจะกินปลาแสนอร่อย ปลาจ๋ามาพี่มา แล้วเจ้าจะได้กินของอร่อย ปลาจ๋ามาหาพี่มา แล้วเจ้าจะได้กินของอร่อย ปลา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  เฮ้ย ฝนตก กลับบ้านดีกว่า ฝนตกแปลว่าล้างไม่ดีนะ มันตกแต่แถวนั้นเหรอ โอ้ my god มันตกแค่ตรงนี้ครับ ได้ชื่อคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ เฮ้ยจะมืดแล้วอะกลับบ้านดีกว่า เกมนี้มีกระต่ายแต่ยังไม่เจอกระต่ายแม้แต่ตัวหนึ่งนะฮะ Minecraft อัปเดตทีไม่เจอกระต่ายแม้แต่ตัวหนึ่งก็ยังไม่เจอฮะตอนนี้ นะฮะ เสร็จยังวะเนี่ย อ้าวเสร็จแล้ว โอ้ได้เยอะเลย นอนเลยดีกว่า แล้วก็ไปตกปลากันนะ ก่อนอื่นต้องหาอะไรกินก่อน กินนี้ เต็มเปล่าวะ กินมันละข้าวได้ กูเหยียบข้าวนะ โอเคมันเต็มนะ ไปตกปลากันเถอะ โอ้ยกระตุก เฮ้ย หมูอุดอุด เดี๋ยวจับไปกิน รอปลานะครับ ให้ปลานี่มันยากเหลือเกิน โอ้ไม่ได้อีก ให้ได้สัก7ตัวก็ยังดีวะ ในที่สุด งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ